Anime Adventure แล้ววันนี้ก็เป็นคลิปที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับนี่คือคลิปสุ่มนะครับผมรายการเกลือ TIME นั่นเองครับแต่ว่าเราจะไม่ได้มาสุ่ม trait ให้ตัวละคร เราไม่ได้มาเปิดหาตัวละครด้วย และเราก็ไม่ได้มาเปิดแคปซูลอีเวนต์เช่นกัน น้องๆสงสัยนะครับผมเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจะมาสุ่มอะไรวะผมบอกได้เลยนะครับผมอาจจะเป็นยูทูบเบอร์คนแรกๆนะครับผมที่ทำคลิปสุ่ม relic ขึ้นมา เฮียคือชีวิตนี้มึงคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วใช่ไหมเนี่ยสุ่ม relic มึงยังจะทำคลิปอ่ะซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาสุ่ม relic นาฬิกาทั้งหมด4 อันไอ้เหี้ย ขออนุญาตปัดผมนะเฮียผมแม่งแทงตาว่ะโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปสุ่ม relic กันว้าวนะครับผมก็เป็นคลิปที่ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับผมกะจะทำมานานแล้วนะครับผมคือเจ้า relic เนี่ยนะครับแน่นอนทุกคนอยากได้อยู่แล้วนะครับ relic นาฬิกาทรายเนี่ยแต่ว่านะฮะสุ่มแล้วสุ่มเล่านะครับเรากลับได้ stat ที่ ไอ้เหี้ยมึงไม่ใส่ยังจะดีกว่าพูดงั้นก็เวอร์ไปเหี้ยใส่มันก็ต้องดีกว่าไม่ใส่อยู่แล้ววะ relic นาฬิกาทรายเนี่ยถือว่าเป็นไอเทมที่โคตรเทพพระเจ้าเลยนะครับผมถ้าเราได้ stat ดีๆไปเนี่ยนะโอ้โหพระเจ้าการเล่นคอนเทนต์อะไรต่างๆของเราเนี่ยคือแบบเราจะผ่านได้แบบ easy เลยทัวร์นาเมนต์นะครับไม่ว่าจะใช้ trait ได้ไม่ได้นะครับผม relic นาฬิกาทรายก็สามารถจะช่วยทำให้คุณอยู่อันดับสูงๆได้หอคอย Infinite Castle นะครับผมถ้าคุณไม่มี trait unique ตึงๆอย่างน้อยเนี่ยคุณก็อาจจะสามารถไต่ขึ้นไปในชั้นสูงๆได้เพราะฉะนั้นมีเหตุผลอะไรนะครับที่เราจะไม่ทำคลิปสุ่มแม่งนะครับผมคือผมอยากจะได้ reaction ผมออกคลิปนะครับปกติเรามีแต่สุ่มตัวสุ่ม trait นะครับไอ้เหี้ยวันนี้สุ่ม relic นะครับผมก็เป็นคลิปที่เรากดได้แค่4ทีเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าไอ้เหี้ยมันเก็บไอ้หัวใจที่เต็มที่ได้8อันน่ะผมไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับก่อนที่เราไปสุ่มกันเนี่ยผมขออนุญาตอัญเชิญนะครับยัน unique จากสำนักพระมหาริกไทม์จงดลบันดาลนะครับให้กูเนี่ยนะฮะได้ relic นาฬิกาทราย stat ดีๆ มันจะใช้ได้ปะวะฮะใช่ไหมคุณแม่กิลกาเมสนะครับผมได้โปรดให้ stat ดีๆกูด้วยนะครับผมไอสัตว์บอกเลยนะถ้ามึงไม่ให้ stat ดีๆกูเนี่ยกูจะบอก dev นะฮะไม่ให้เอามึงเข้าเกมตอนอัปเดตเฟสไอสัตว์ นะครับผมอนาคตของมึงเนี่ยขึ้นอยู่กับคลิปนี้นะครับผม relic นาฬิกาทรายทำอะไรได้นะครับผม relic นาฬิกาทรายนะครับเป็นไอเทมที่โคตรขี้โกงเป็นไอเทมสวมใส่นะครับที่จะใส่ได้เฉพาะตัวเวทเท่านั้นนะครับใส่กับตัวกายภาพเนี่ยเอฟเฟกต์ทุกอย่างของเขานะครับจะไม่แสดงผลทุกๆครั้งที่เรากด craft มันขึ้นมานะครับเขาจะสุ่ม stat ให้เราหมดเลยนะครับอย่างแรกที่ได้มันจะชัวร์นะครับก็คือ damage เวทนั่นเองนะครับเขาจะสุ่มตั้งแต่ 2% นะครับถึง 5% อย่างที่2นะครับก็คือ cooldown ของมันเองนะครับกับ damage ที่สามารถทำได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาจะสุ่มตั้งแต่ 30 วินะครับถึง 50 วินะครับส่วน damage ที่จะได้รับนะครับผมก็คือ 70% ถึง 130% อธิบายง่ายๆเลยนะครับไอ้ cooldown กับ damage ตรงเนี้ยนะครับก็คือว่าสมมตินะครับ damage ผมเนี่ย101นะครับแล้วผมใส่ relic นาฬิกาทรายที่มี cooldown ตึงๆเลยนะครับ30 วินั่นหมายความว่าทุกๆ 30 วินะครับที่ cooldown นาฬิกา reset นะครับครั้งต่อไปที่ผมโจมตีโดยที่ cooldown มันเสร็จแล้วเนี่ย damage ผมจะบวกไปเลย 30%และ damage ที่ได้มาจากนาฬิกาตัวนี้เนี่ยจะเป็น True Damage ด้วยนะครับก็คือเลขดำนั่นเองนะครับผมคือไม่คิดเกราะกันเวทกันกายภาพเลย และอย่างสุดท้ายที่เขาจะสุ่มมาให้นะครับผมก็โอ้โหไล่ไปเลยเนี่ยฮะ damage ไฟ damage น้ำ damage สายฟ้านะครับผมคือถ้าเราได้ไอตัวเนี้ยแม่งสอดคล้องกับตัวที่เราเอาไปใส่ด้วยนี่นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่า damage แม่งก็จะเยอะขึ้นไปอีกนะแต่มันก็จะยิ่งโกงขึ้นไปอีกนะครับผมถ้า relic นี้นะครับอยู่กับตัวละครที่แม่งมี unique ด้วย ยกตัวอย่างนะครับผมไอเซน unique ของผมเนี่ยนะครับซึ่ง relic นาฬิกาทรายที่ผมใส่ให้ไอเซนนะครับผม cooldown อยู่ที่ 36 วินะครับและ 120 damage ไอเซนผมเนี่ยเมื่ออัพเต็มนะครับ damage จะอยู่ราวๆประมาณ1,10,000 กว่านะครับผมคือถ้าติด relic แล้วนะครับผมและไอเซนแม่งโดดพอดีเนี่ย damage นะฮะ1ล้านกว่าของไอเซนขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่า damage จาก relic เนี่ยนะครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวคำนวณดิอ่ะสมมติผมตีเป็นเลขกลมๆไปเลยนะครับสำหรับ damage ไอเซนนะครับเอาแค่ล้านเป๊ะพอนะครับไอ้เหี้ยพอมี10,000แล้วเดี๋ยวมันคิดยากเดี๋ยวเลขมันงงไอ้เหี้ยเด็กไม่ค่อยอยากดู damage แรกของไอเซนขึ้นล้านหนึ่งอันนี้แน่นอนนะครับผมแต่ว่า damage hit ที่จะเป็นสีดำเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะถูกบวก 120% นะครับตาม damage ของ relic ที่เราสุ่มได้ 120% ของ 1 ล้านนะครับก็คือ1ล้าน2แสนนะครับบวกกันเข้าไปนะครับก็จะเป็น2ล้าน2แปลว่าไอเซนที่กระโดดพร้อมกับ relic แล้วเนี่ยนะครับไอ้เหี้ย damage ที่จะขึ้นนะครับก็คือ2ล้าน2เลยไอ้ล้านแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะหักลบกับเกราะเวทเกราะกายภาพอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ล้าน2รอบที่ 2 ที่เป็นเลขดำเนี่ยนะครับอันนี้ไม่คิดเกราะเลยนะครับผมคือมันจะขึ้นล้าน2แน่ๆเกินมาตั้งนานนะฮะเอาเป็นว่า relic นาฬิกาทรายแม่งตึงไอ้เหี้ยมึงรู้แค่นี้พอแต่ว่านะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไม่ใช่ทุกคนที่จะสุ่มได้ stat ดีๆนะครับมันก็มี stat ที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับแบบว่าจำนวนเลขวิเยอะๆนะครับแล้วก็บวก damage น้อยๆงี้เราเลยต้องสุ่มมันเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหกูเกินคลิปมันนานมากนะครับผมเพราะกูรู้ว่าไอสัตว์กด4ทีเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ถึง1นาทีกูก็กดเสร็จละกูต้องอารัมภบทเยอะหน่อยนะครับผมเพื่อจะได้บิวนะครับให้น้องๆอินนะครับผมว่าไอ้เหี้ยการมากด relic นาฬิกาทรายตรงนี้เนี่ยเชี่ยมันยิ่งใหญ่มากด้วยถ้ากูได้ stat damage ดีๆ cooldown ดีๆเนี่ยโอ้โหรหัสกูแม่งตึงกว่าเดิมอีกนะมันไม่ใช่ฟาร์มง่ายๆนะครับผมไอ้เจ้าหัวใจโง่ๆตรงนี้นะครับมันต้องลง legend stage อันที่3นะครับของ Black Clover นะครับผมซึ่งโอกาส drop กูลงเป็นชาติไอ้เหี้ยกว่าจะได้ 8 อันเนี่ยไปก่อนไปเริ่มกันนะครับกูขอทวงเวลานิดหนึ่งนะครับถ้าชอบผมนะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนอยากสนับสนุนนะครับ donate ตอนผม stream ได้นะครับผมหรือจะสมัครสมาชิกนะครับผมใครที่เป็น Gold Master นะครับก็จะมีชื่อขึ้นอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็แน่นอนนะครับเสื้อ unique ของเรานะครับใครที่อยากได้นะครับผมอยากจะดวงดีกดได้ unique เนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าเสื้อตัวนี้จำเป็นนะฮะก็ไปซื้อได้นะครับตัวละ18 Robux นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยฮะตรงคำอธิบายมากิลกาเมสกูพร้อมละรอบแรกนะรอบแรกรอบแรกรอบแรกมาโอเค แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันคืออันไหนวะไอ้เหี้ยอ่ะอันนี้ใช่บอกว่า12วิ102ไม่น่าใช่34 92ไม่น่าใช่44ไอ้เหี้ยอันนี้ปะวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอันนี้แม่งไม่คุ้นเลยอะโอ้โหแม่งบวก damage ไฟเยอะมากเลยนะแต่วิแม่งอุบาทไอ้เหี้ยใช่บอกว่ามันใช่เมื่อกี้แม่น่าจะใช่มั้งกูจำไม่ได้แล้วอะแต่เอาไอ้เหี้ยเอาเป็นว่ากากแล้วกัน รอบสองมานะครับผมโอเคมันคือไหนอะอันนี้เปล่าวะไอสัตว์ชิบหายนะครับผมกูต้องมานั่งหาด้วยในเวนไฟอันนี้อันเมื่อกี้ใช่ไหมอันนี้น้ำแข็งกูจำได้มีแล้วแอร์เอ้ยแอร์เรามี2อันเลยเหรอวะไอ้เหี้ยอย่าบอกนะอันใหม่คืออันแอร์เรื่องนี้น้ำ ไอ้เหี้ยแต่เอาเป็นว่ามันไม่มีอันไหนดีเลย เฮ้ยเหี้ยทำไปเล่นไปนะไอสัตว์เพื่อนอันนี้มันครึ่งทางแล้วนะรอบที่3นะครับกูไปเร็วๆเลยนะกล้องกูแบตจะหมดกูต้องมาดู stat ก่อนด้วยนะครับผมแล้วมันจะเป็นอันไหนนะครับมีลมนะฮะไฟอันนี้อันเก่าน้ำแข็งอันนี้ก็เก่าลมอันนี้เก่ามั้งอันนี้น้ำนะฮะโอ้โอแปลว่ามันคืออันนี้สินะจ้าเอนะฮะอันนี้แสงนะครับผม 49 วิให้พ่อมึงเล่นนะไอ้เหี้ยโอ้โหมันสุ่มตั้งแต่30 วิถึง50นะฮะโอ้โหมึงล่อมาสักเกือบเต็มโควต้าเลยเนี่ยโอ้นะฮะไปกันไวๆเลยละกันถ้าพี่อันสุดท้าย ไงกูเพื่อนกูขอร้องกูว่างามๆละผมไม่ได้อยากได้อะไรมากเลยผมอยากได้แบบ31 32 วิ damage สัก120 ขึ้นไปคิวจเมสบอกชักจะมากไปแล้วเฮ้ยจริงไอ้เหี้ยมึงต้องให้กูนะครับกล้องกูจะแบตหมดแล้วนะครับผมเด็กๆรอดูอยู่นี่คือนาฬิกาทรายอันสุดท้ายนะครับที่เราจะสุ่มในวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจบคลิปนี้เกลือเนี่ยกูไปฟาร์มหาแม่งต่อนะเฮียกูจะต้องหานาฬิกาดีๆให้ได้อะไปเลยนะครับผมนี่กดทีเผลอมามันจะคืออันไหนนะฮะอันนี้ลมนะฮะน่าจะอันเก่านะครับจำได้นะครับอันนี้ไฟก็เก่าอันนี้น้ำแข็งก็เก่าอันนี้ลมก็เก่า น้ำเก่าแสงเก่า เฮ้ยมันอยู่ตรงหน้ากูแล้วจ้าเอ๋นะฮะ3จบไอ้เหี้ยไม่ต้องดูเหี้ยอะไรเพิ่มเติมแล้วไอ้สัตว์กูว่ากูปิดคลิปดีกว่าเนี่ย